ช่วงนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมผ่านไปแถวจังหวัดสระบุรีหรือลพบุรี จะเห็นท้องทุ่งสีเหลืองสวยงามครับนั่นก็คือทุ่งทานตะวัน ผู้คนแถวนั้นนะครับเขาจัดให้มีงานวันทุ่งทานตะวันบานเป็นประจำทุกปีครับ นอกจากจะชมให้อิ่มตาอิ่มใจแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์อร่อยๆจากเมล็ดทานตะวันมาให้ชิมอิ่มท้องกันด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงรู้เพื่อรวยนะครับและวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับก็จะมีงานวันทุ่งทานตะวันบานนะครับแล้วก็บังเอิญผมไปเห็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นการแปรรูปจากเมล็ดทานตะวันนะครับน่าสนใจแล้วก็อร่อยด้วยนะครับโดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรชอน้อยครับและวันนี้ผมอยู่กับกลุ่มแม่บ้านเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับกลุ่มแม่บ้านทุกคนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขออนุญาต ขอตัวแทนสักคนหนึ่งไม่ทราบเป็นพี่ผู้หญิงนะครับแนะนำตัวกับกล้องเลยครับผม
ค่ะ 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 ดิฉันนางรสสุคนจำปาดิบเป็นเลขากลุ่มเกษตรกรชอน้อยค่ะ
ครับต้องถามพี่รสสุคนแล้วครับว่าที่มาของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรช้อนน้อยของเราเนี่ยเป็นมาอย่างไงครับ
เมื่อเริ่มต้นด้วยการออมทรัพย์เฉลิมพระเกียรตินะคะมีโครง
ครับผม
เมื่อปี 34 นะคะแล้วเราก็เริ่มแปรรูปหลากหลายนะคะแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะมีพวก
ฮะ ครับผมก็
แชมพูยาสระผมอะไรเงี้ยค่ะแต่
อ๋อครับผม
แล้ว
อาจจะไม่ถนัดตรงนั้นนะฮะ
ค่ะทีนี้ก็มีการส่งเสริมเรื่องทุ่งทานตะวันเราก็คิดว่า
อ๋อ
ชอน้อยเนี่ย
ครับผม
เป็นมีทานตะวันเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะเป็นพืชรุ่นสองเราก็
ครับ ครับผม
คิดว่าจะทำยังไงถึงจะเอาทานตะวันเนี่ย มาแปรรูปให้มันได้มูลค่าเพิ่มขึ้นมา
อ๋อครับผม
ค่ะ
เห็นผลิตภัณฑ์ด้านหน้าของกลุ่มมีเยอะเลยทีเดียวนี่มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ๋อมี ข้าวเกรียบทานตะวันนะคะคุกกี้ทานตะวัน
ครับผม ครับ
ทานตะวันอบเกลือแล้วก็
อ๋อ
ข้าวตังทานตะวันค่ะ
นะฮะครับทราบว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้ก็ได้มี ขึ้นเป็น1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ด้วยของจังหวัดลพบุรีนะครับไม่ทราบเป็นตัวไหนครับ
ค่ะ คุกกี้ทานตะวันค่ะ
คุกกี้ทานตะวันด้านหน้านี้นะครับผมแล้วก็ มาช่วงรู้เพื่อรวยทั้งทีนะครับคงจะไม่เอาของเก่าละทราบว่ามีของใหม่ด้วยของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเป็นอะไรครับ
ค่ะ เป็นข้าวตังทานตะวันค่ะ
อ๋อแบบที่เห็นพี่ๆก็ทำกันอยู่ด้านนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับเนี่ย
อ๋อนี่ทาหน้านะคะ
ทาหน้าอ๋อ
ค่ะเพื่อเข้า การเตรียมการอบค่ะ
เตรียมการอบนะครับเอาละครับท่านผู้ชมอาจจะยังสงสัยแล้วก็อยากจะรู้กันแล้วนะครับว่าข้าวตังทานตะวันที่ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรชอน้อยนี่ทำกันยังไงนะครับไม่ทราบพี่รสสุคนพอจะบอกได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ได้คะ
งั้นทำยัง่ไงครับ
แรกเราก็ต้องเตรียมเครื่องปรุงนะคะมีข้าวหอมมะลินะคะ
ครับผม ครับ
ข้าวเหนียวนิดหน่อยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วก็เกลือนี่คือตัว
ครับผม
ข้าวตังนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีหน้าส่วนผสมของหน้านะคะก็มี
อ๋อส่วนของหน้า
กระเทียมนะคะ
ครับผม
มีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือนะคะ ค่ะ
อันนี้ก็คือส่วนผสม
ส่วนผสมค่ะเครื่องปรุงและก็หน้า
ทั้งข้าวตังแล้วก็หน้านะครับทีนี้มาถึงวิธีการทำยังไงครับ
ค่ะ แล้วก็หุงข้าวนะคะหอมมะลินะคะลักษณะที่แฉะพอปั้นได้นะคะพอมาปั้นแล้วก็ผสมกับเมล็ดทานตะวันนะคะแล้วก็ใช้แบบแล้วก็ใช้แก้วกดให้มันเป็นแผ่นกลมๆนะคะ
ฮะ ครับ ครับผม แผ่นกลมๆผมหลังจากนั้นล่ะครับ
นำไปตากนะคะไปตากให้แห้ง
ไปตาก สักกี่แดดดีครับพี่
เอ่อ มัน
แล้วแต่
แล้วแต่ค่ะเพราะว่าสภาพอากาศเราไม่แน่นอนนะคะ
นะฮะ อ๋อครับผม
ให้แห้งอะค่ะแห้ง
ฮะให้แห้งเลย
ค่ะ
นะครับเป็นข้าวตังแล้วก็จะมีเม็ดทานตะวันอยู่ด้านหน้าละ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไปทำอะไรต่อครับ
นำมาทอดนะคะ
อืมครับ
มาทอด พอทอดเสร็จแล้วก็
ฮะ
นำมาทาหน้าใน
นำมาทาหน้า
ค่ะ
ครับแล้วตัวหน้าที่พี่เขาป้ายเนี่ยมีวิธีการทำนี่ยากไหมครับ
อ๋อหน้าไม่ยากนะคะ
ครับผมทำยังไงครับ
นำกระเทียมเนี่ยไปปั่นให้ละเอียดนะคะเสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลเติมเกลือแล้วก็ไปเคี่ยว
ครับผม ครับ ไปเคี่ยว
ค่ะให้พอให้ได้ที่ให้พอเหนียวเหนียวนิดนึงอะค่ะ
ฮะ อ๋อก็จะเหนียวเหมือนแตงเมไหมครับ
ค่ะไม่ถึงขนาด <laughs> นะคะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นนะฮะเอาแบบพอเหนียวหนืดๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มาทาหน้ากันนะฮะเข้าไปอบ
ค่ะ ค่ะ
ความร้อนนี่สูงไหมครับ
300องศา
ประมาณ300องศาก็นำออกมาต้องผึ่งไว้ให้เย็นอะไรไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็รอให้เย็นนิดนึงอ่ะแล้วบรรจุถุง
ครับอ๋อเห็นถุงนี่ก็มีผลิตภัณฑ์ของเราก็คือมีฉลากแปะด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทราบว่าหลายๆตัวของกลุ่มนี้ก็มีได้รับอย.เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ อย ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมเป็นที่ ถูกใจของผู้บริโภคไหมครับ
เป็นที่ถูกใจค่ะในการตอบรับจากตลาดเป็นที่
อ๋อขึ้นชื่อเลยนะครับมาลพบุรีนี่คือของฝากของลพบุรีเลยก็ว่าได้นะครับครับและสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับที่จะมาดูงานก็ดีหรือว่าจะมาขอติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์ไปก็ดีนะครับก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับที่ไหนดีครับ
ค่ะ ค่ะใช่ ที่กลุ่มค่ะกลุ่มแม่บ้านนะคะเลขที่20นะคะหมู่2ตำบลชะน้อยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ
ครับผม
หรือเบอร์โทรศัพท์ที่01 804 1059ค่ะ
ครับสำหรับช่วงรู้เพื่อรวยในวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรชอนน้อยนะครับที่จังหวัดลพบุรีเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เวลาแล้วก็เดี๋ยวตัวผมเองจะขออนุญาตไปช่วยพี่ๆก็ทำงานก่อนสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ขอมอบเครื่องปรุงรสให้กับผู้ร่วมรายการ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับสาระหลากหลายที่ทางรายการนำเสนอไปในวันนี้ ผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการแนะนำให้ทางรายการนำเสนอในเรื่องใด มีข้อติชม ต้องการเอกสาร หรือว่าจะขอสำเนาเทปรายการที่เคยออกอากาศไปแล้วนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับที่รายการเกษตรศาสตร์นำไทย ตู้ไปรษณีย์ 1077 ปทฟ เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903 หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับ ทางรายการก็จะรีบค้นหาข้อมูลและจัดส่งไปให้ท่านถึงบ้านทันทีครับ น่าเสียดายนะครับ เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับ แต่ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ พร้อมกับสาระดีๆที่น่าสนใจแบบนี้ ทุกเช้าวันเสาร์ครับ 6:30 ถึง 7 โมงเช้าทางททบ 5 วันนี้ผมและทีมงานคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชมช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินเสนอเรื่อง ปุ๋ยแท้ ช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยเสนอเรื่อง ระบบเชี่ยวชาญการปลูกอ้อย และช่วงรู้เพื่อรวยเสนอ แกงไตปลาสำเร็จรูป
ใบคือพวกเรานี้ เขียวขจีด้วยเกษตรทุกคน เขียวขจีด้วยเกษตรทุกคน